สวัสดีครับวันนี้อยู่ในด่าน Hell นะฮะ
กับ
Hell เลยไม่ใช่ Hell ด้วย
กับเกม
นะ เกม Killing Floor นี้อยู่สองคนเหมือนเดิมอยู่กับ Oiepie กับ SilverGhost นะฮะโกรธใครไม่รู้
SilverGhost <laughs>
นะครับ ready เนี่ยครับรอใครตันบินนะ
แล้วก็มีอีกเกมเอ้ยอีกอีกอีกคนหนึ่งคุณ
เขามีปัญหาเรื่อง
Steam
ชื่อ Steam นะฮะเขาบอกชื่อบาบูนแล้วก็เห็นเป็นรูปขาวหลุดเน็ตนะฮะ
ใคร <laughs> เฮ้ยกระสุน
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยนี่มันน่ากลัว ระดับไหนเนี่ย
อุ้ยด่าน Hell ไง
ด่านเฮลเออมันต้องเฮลหน่อยเฮล
เฮ
เฮ้ยเฮ้ยมากระสุนเดี๋ยว
ล
แล้วก็ช่วงนี้แค่แต่
คุณไงเจอแล้วพี่เฮล
Killing Floor ไปก่อน
ปัง ปัง
กลัวกลัวแล้วไอ้เฮลปิวเลย อืมเฮลทำทอโดดเหรอ
อุ้ยเฮล
โอ้เฮล
อุ้ยอุ้ยเรื่อยเรื่อยเรื่อย
ไหนวะ อืมโอ้ย
ด่านเฮลนะแหมโอ้ย
อืมเดี๋ยวต้องเจอปืนพิเศษด้วย เฮ้ยแต่ด่านถ้า
เฮลจริงๆ
นี่ระดับไหนเนี่ย
นี้ beginner ปะ
เอานี้เอาจริงเหรอ
ไอไอซอมบี้มานี้นี่ผมว่าไม่ใช่ปัญหาปัญหาคือเสียงเพลงมันโคตรล็อกเลย
ตึงตึงโอ้ ไม่ใช่ไม่ใช่เสียงเพลงเกมอะเหมือนเป็น จัดคอนเสิร์ตอะไรสักที่อะ
เออ ปัง
ใครเล่นพีสองวะ
ว้าเป๊ะปัง I'm ready ready
เจอเฮ้ยเดินไปไหนวะ
โอ้โหตบ
โอ้ช่างมัน เออออฟยิงมันเลย
อีกสองพวก
เฮ้ยร้านขายน่าจะไปทางนี้หรือเปล่า
มันไม่ทางทางนี้ทางนี้
ไหนวะ
ว่ามันมันมีเทรด trader บอกอยู่ไง ถือมีดนะ
โอเคถือมีดก็ไม่ได้ช่วยอะไรวิ่งเร็วขึ้นนะ
ช่วยนะ
ช่วยให้หนึ่งอะ เฮ้ยอ๋อไม่ได้เฮ้ยออฟขอตังค์สักกองหนึ่งดิเอาไปมา เออนั่นแหละ
เออเฮ้ย
เฮลนี่ไงเฮลจุดเฮล อ่ะ
อาจจะ
เออเ
ไฟกูไหมเกม
เออ
อ๋อ
อ๋อตรงนี้นี่เองอ๋อแอบตั้งนานเพิ่งเห็นนะ ต้องเอาปืนประจำตัวมาก่อน เฮ้ยเฮล
วิวโอ้โห
โอ้ยตังหมดเลย ตังหมดเลยอะ
เราจะซื้ออาจจะซานเข้าของมึงจะกองได้ไหม
หมดเลยอะไม่มีตังค์นะ
โอ้โห โหซานไม่แบ่งงอน
ดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีตังค์เดี๋ยวแบ่งนะ
ด่านเฮล
เฮล
เฮ ล
นี่มัน
โอ้ยน่ากลัว
นี่มันเหวไม่ใช่เฮล
นะครับตำนานของ ทำไมน้ำมันไหลขึ้นวะ
คนอ้วก ตำนานของคนอ้วก
อันนี้น้ำไหลขึ้น น้ำไหลขึ้นชัด
อันนี้ตำนานของคนอ้วกใครที่อ้วกก็จะเป็นอย่างนี้
ๆจริงเฮ้ย อะไรวะงอนอ่ะ
<laughs> อันนี้คือบอร์ดปอประกัด
บ่อประกัดนะฮะ อุ้ยซานเพิ่งเห็นด้านบนว่ะ
ต้นไทร
สนใจ หมา
นะ เฮ้ย หมาหรือแมงมุม้โอ้ยไอ้อ้วน
อุ ยพี่อ้วน อ้วน
ไหนไหนอ้วนยิงอ้วนอ้วนระเบิดเฮ้ยต้องหน
อ้วน อ้วน
ต้องหนต้องหน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไหนไหนตัวนี้ยิงหัวแตกก็หลุดเลย เฮ้ย เฮ้ย คิดว่าไม่เห็นเหรอ ไหนไหนมามา
เอ ว
ยิงพุงแตก
เท เอาเทเท
มา
ตาลไม่สดดี
เฮ้ยเฮ้ยเอาอยู่ไหน คิดว่ากลัวคิดว่ากลัว คิดว่ากลัวคิดว่ากลัวคิดว่ากลัวกาดยิงเราเป็นทหารอเมริกาเว้ย
เฮ้ย อุ้ยเกือบ
ซิกแพคเท่นะนาย
ปังปัง อุ้ยอุ้ยล้าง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 
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา โอ้ย ดีที่ไม่ใช่ แมงมุม เอ้ยตรงนี้มีคนฉี่แตก
เอ้ย
เอาเฮ้ยกิดเฮ้ยกิดความ เอาเอาเอาตังค์ไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
ชดเมื่อกี้ชดอ่ะชดชดแล้วนะ นี้อะไรเอ่ย
ด่านเฮลนะเนี่ย
คนขายก็ชื่อเฮล
คนใจชื่อคนขายชื่อเฮลด้วย
เถอะ
ระเบิดใช้ไม่เป็นอยู่วันนังค่ำ
กดจีดิ เพิ่งใช้เป็นวันนี้
กดจีครับ
เฮ้ยอ๋ออ๋อ
โอ้ไฟเนอร์ อยากรู้ว่าโปเตโต้ทำอะไรได้
ขอ ขอเล่นปืนกลมั่งละกันเด้อ เดี๋ยวค่อยขาย เดี๋ยวค่อยขายแล้วกัน
เว้ย
เอาไม่ได้เหรอ
อุ้ย
มันคืออะไรอ่ะ
การแย่งอ่ะเสียใจ
กำ เอาเอาตังค์ไปซื้อกระสุนไป เอาตังค์ไปซื้อกระสุนไป
ซื้อโล่ยังเอ้ยเออซื้อเกาะแล้วใช่ไหม
เออ ซื้อเผื่อไว้ก่อนเลยกรอบพังก็ค่อยซ่อม เราซื้อมาก่อนกรอบพังก็ซ่อมแค่สองถึงสี่บาท ไม่ไม่ ไม่ เออเออไม่ นี่ปูด้วยกระเบื้องอะไรเนี่ย
ครับ กระเบื้องไอไอที่เขาเอาไว้เล่นโนมิโนเอ้ยเฮ้ยอุ้ย
สงสัยพวกนี้ชอบเล่นโดมิโน
ปือ
อือมามามาอือปืนกับเลื่อยเอาไง
พี่เลื่อยพี่เลื่อย
โอ้ยเติมศูนย์ช้าง นี่อะไรอ่ะ
เลื่อยกับเลื่อยน่าจะเหมือน
เฮ้ย อยากกินหาพี่เหรอครับ
กี้เหรอแถวบ้านให้กี้เหรอเนี่ยนะ
เฮ้อแถวบ้านเก็บกด ไหนไหนตัวไหนเก็บกดมา
กี้เหรอ
เก็บกดเหรอเก็บกดนะ
เขาว่ารอย
เก็บกดนะ
ช่วงนี้นะเราเอ้ยกี้
เอากีดตายพ้นเลย
เขาว่าร้อยนะเราอ่ะ
เฮ้ย
โอ้โห
มันเหมือนทหารที่ที่เขายิงกันในสงคราม
หลังหลังนะแม่
เฮ้ย กระโดดมากระโดดมากระโดดมาฮึบโดดได้ครับ เดี๋ยวต้องซ่อมเกาะอีกแล้วเนี่ย เฮ้ย ออฟช่วยด้วย
อะไร เรื่อย
I can my try เอาเอาตังค์ไหม ตังค์นี้เอาไว้ซื้อ เอ้ย ไม่เป็นไรเดี๋ยว เอาขายปืนนี้แล้วเดี๋ยวซื้อ hunting shotgun แล้วกัน
ไม่เสียงเหมือนแก๊สในไมน์คราฟเลยมาเออเออเอ้ยพี่ปืน
ก็เนี่ยด่านไหมครับ
ปืน
ปืนอะไรอ่ะ <laughs> ฮอปยิงปิวเลย
นู่น
<laughs> ไปไหนอ่ะ
นู่น ปัง
น้ำมีเอฟเฟกต์ปืนยิงได้ครับ
อุ้ยนู่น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 
ขอขอขอ ไม่ต้องละ
ลาก่อย
เอาผิดทาง
พูดเครื่อง
โอ้
เอ้า
เดี๋ยวสตาร์บาร์ก็มาอีกนาน
แหม่แล้ววันนี้เราต้อนรับสู่ร้านหาเงินนะครับแหม่
เน่
แม่
เม
แม่
พอ
แม่ทำหาอะไรเรา
เฮ้ย
อืออือฟันเลยฟันแม่
แม่ทำหาอะไร เดี๋ยวบอกฮิวเลย
ฟันเลยเฮลเหรอให้เขาอร่อย อุ้ยซัน
ฮะ
เลือดออก
เฮ้ย เฮ้ยเราเป็นปูนเนี่ยว่ะเกิดมาจากปูน
เอ้ย
เฮ้ย อยากเข้าไปอยู่ด้วย เข้าไปอยู่ด้วยได้ไหม
เข้าไปอยู่
นี่ระวังตะเกียงตกใส่หัว
น่าเกลียดต้องใส่หัว น่ากลัวน่ากลัว
มองหน้า มองหน้ายิงหัวหลุด
แล้วโปรเจกต์ เพ ดี น่าจะมาก่อนนะ เพ ดีสอง
เออ เพดีสองใช่ เพดีสองแล้วก็ เออ เรื่อยๆ เฮ้ย เฮ้ย เอามาดูนี้ดิ โดอลังการ ใหญ่ไหม ขนาดประเทศไทยยังทำไม่ได้
อุ้ยเพลงโคตรล็อกเลย
ใช้กีตาร์อะไรเนี่ย เพลงแรกใน Killing Floor ที่ด่านแรกเนี่ย จากเพลงเศร้ามาเป็นเพลงร็อกเลย จากไม่จากเพลงไม่บอกเธอ
รอก่อน
มาดิ เจ้ากระสุนไหมอะกระสุนกองกระสุน
ทางนู้นมีพี่ปืนนะ
ปืนอะไรอะ
ปืนเช็ดก่อน
เฮ้ย
ก่อน
หมาหมาหมา
มาเต็มเลยมาล้วนๆเฮ้ย ไม่ใช่หรอกซันพี่
นรกชัดๆ
พี่มือลูกตุ้มเหรอ มือลูกตุ้มจริงด้วย อุ้ยลูกตุ้มกรีดกรีด กรีดเหรอโอ้ยโอ้ยโอ้ยกรีดเหรอ
ถ่ายรูปเป็นหลักฐานไปเลยแล้วกัน โอ้ยกรีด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 
มีเลือดมีเลือด
ยิงกรีดปิวเลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
เลือด
เอาระวัง ใส่เกงในตัวเดียวทำรอย
อุ้ยพี่ปืนปืน
เฮ้ย เฮ้ย
ปืนปืน
ปืนอะไรอ่ะ
เฮ้ยกรีด กรีดเหรอแม่ไม่สั่งสอนเหรอ
เออ เมื่อกี้ใส่เพื่อนที่บ้านเมย์ไม่กรีด
เฮ้ย
อะไร
ฟันแม่เออ เออ
หืมใครเอิด
เออเออเออ
มาใครเอิด
อะไรอะไร
อีอ้วน
ไม่พอใจเหรอโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้วกอ้วกอ้วก
ข้างหลังข้างหลัง
อ้วกไอ้ Boomer อย่ามาอ้วก
ไอ้อ้วนเอ้ยอันนี้ไอ้ผอม
เปรี้ยว
Reloading เจอไอ้ตัวกรีดอ่ะ
ก็ยิงเลยอ่ะ
บอสอยู่ไหนเอ่ย เดี๋ยวขอไปซื้อกระสุนกัน
จบเว็บสี่แล้วใช่ไหมเนี่ย
เนี่ยแม่สุดท้ายมันทำไมมันต้องเลยมันมันมันไม่เอาเป็น ห้ากับห้าทั้ง
เออ
ทั้งทั้งที่เวฟสุดท้ายมันมัน มันก็มีซอมบี้ พร้อมยัง
ไม่แล้วมึงบอกไปมึงคิดว่าจะลบไหม เดี๋ยวทุกอย่างมันไม่ได้เตรียมมาที่มึงหรอกมึงไม่ต้องบอกนี่มึงแค่ไปบอกนะมึงไม่ต้องบอกมึงรู้จักแต่ว่ามึงไปบอกนะว่าให้ลบแต่ถ้ามันลบไปก็ไม่รู้เรื่องมัน มึงบอกในกลุ่มว่า
เอาออฟ
พี่นาครับพี่นาครับ
ตรงนี้คือใครทำบาปก็จะมาตกบ่อนรก
นำตำนานเล่าขานนะตรงนี้เป็น บ่อฝังแมวนะฮะ
ถุยเฮ้ยระเบิด
เป็นแมวเฮ้ย
<laughs>
เป็นแมวสฟิงค์นะ นี่เป็น wormhole นะจากหนังเรื่องอะไรไม่รู้ ไอ้ที่มันสามารถย้ายมิติได้นะฮะอ่ะอ้าว
นี่ไง
อุ้ย
ตรงนี้เอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ได้ บอสอะไรออกมา มันปลูกต้นไม้ในใจเธอ
ว่าหายตัว รอก่อน
เอาเดินช้าง
ก็เขาจีช็อตกันน่ะ
เอาก็ถือช็อตกัน เจอบอสละ เอาระเบิดไปกิน
อุ้ยบอสไฟเปล่า ไฟโน
บอสไฟเปล่า
ไฟโน
กากเอ้ย
ไฟโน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 
กากเอ้ย กากเอ้ย
มืออยู่หน้าเราเหรอฮะ
กากเอ้ยกากเอ้ย
อะไรอะไร อะไร
อ๋อบอสตายยังอ่ะ
ยังยัง
เออ ไป ระเบิด
มั่ง
โธ่หายเลย ไหนบอสอยู่ไหนยิงให้หัวหลุด
ไอ้บอสมันอยู่ที่โรงเรียนอ่ะ ไปยิงเลย
อ๋อไอ้บอสเดี๋ยวไปอ้างเองมันเลยมันกากเจอละ ไม่ได้บอสนะ
นี่
ขอขอ เจอแล้วบอสปังปัง
เออ
ตายยากจังวะพัดนี้ เจอแต่ลูกน้องมันอะ
เอ้ย
เจอบอสละ
โอ้ย ยิงทำไมปูนอ่ะอ้า
ตายแล้วชนะแล้วกระโดด นั่ง
แง่โห
แล้วน้ำปืนอะไรตั้งเนี่ย
เจอใครรู้ไหม เนี่ย
เอา
เจออะไรนะ ชื่ออะไรวะ ชื่ออะไรเหรอวะ ชื่อเออ เจอไพโลแมนไปโอ้
อ๋อแล้วก็เจอในตัวใน Counter Strike
เจอปืน เอ็ม สี่ ในตำนานนะครับสำหรับวันนี้
โอเคไปแล้วแบบนี้บ๊ายบายบ๊ายบาย